ชมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เนื้อปากก้า องค์นี้เป็นเนื้อปากก้า ในองค์ปากก้า องค์นี้มีโค้ดนะครับ องค์นี้มีโค้ดนี่ครับ ไม่ทราบจะมองเห็นโค้ดหรือเปล่า โอ้โห มองเห็นโค้ดอยู่ครับ เป็นจานนะครับ จานพุทธซ้อน องค์นี้มีจานพุทธซ้อนนะครับ นี่ครับ องค์นี้คมครับ แล้วมาดูด้านข้างครับ ด้านข้าง ด้านข้างหลวงพ่อเดิมนี่ครับ คมนะครับ ตะไบคมครับ องค์นี้เป็นจีวรนะครับ แล้วก็ดูด้านหลังครับ สวยครับ ด้านหลังสวย มาดูอีกข้างครับ ดูอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ เนื้อปากก้า สวยครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับ ครับ องค์นี้ไม่ทราบวัดนะครับ แต่ก็สวยครับ เป็นพิมพ์ที่สวย เพราะว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยออกหลายวัด เราเลยไม่ทราบว่าออกวัดวัดไหนบ้าง แต่องค์ที่เรามีเนี่ยครับ องค์นี้สวย องค์ไม่ใช่เล็กนะครับ องค์โตครับ แต่เราพูดถึงความคม ตรงนี้คมครับ ตรงนี้คมมาก เนื้อออกอัปปาก้านะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อทองผสมนะ แต่ว่าผิวต้นนี้ออกอัปปาก้า นี่ครับ ครับ สวยครับ มีความยับความย่น ลองดูคำว่าหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ย หล่อไม่ได้สวยเลยครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับ องค์นี้สวยดูง่าย คม มีรอยจานที่ใต้ฐาน ใครที่เข้ามาชมก็ลองดูนะครับ ลองเข้ามาชมดูครับองค์นี้ องค์นี้ไม่ซ้ำใครครับ องค์นี้ไม่ซ้ำใคร ไม่มีใครเหมือนแล้วก็เหมือนใครครับ เพราะปกติจะเป็นเนื้อทองผสมนะ อันนี้ออกสีออกเงินเงินครับ อันนี้ออกสไตล์เงิน ผมว่าเป็นทองผสมนะครับเนี่ย แต่ว่าทำไมออกอัปปาก้าครับ ไม่ทราบแก่เงินหรือเปล่า องค์นี้สวยครับ องค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งครับที่ผมคล้องอยู่แต่ผมก็ยังไม่ทราบวัดแน่นอน แต่ก็สวยครับ เนื้อหาจัดจ้าน แก่เงิน จะว่าเป็นเนื้อปากกาซะทีเดียวก็ไม่ได้ครับเพราะว่า ท่านยังมีกระแสทองเหลืองอยู่ น่าจะเป็นแก่เงินมากกว่านะครับ หล่อแก่เงินครับ องค์นี้สวยครับ ด้วยที่ว่าหลวงพ่อเดิมท่านออกไปหลายวัดครับผมก็เลยไม่ทราบว่าวัดเอานี้วัดไหนใครสร้าง แต่พิมพ์ท่านก็เก่าอยู่นะครับเป็นเบ้าพิมพ์เบ้าประกบนะครับองค์นี้พิมพ์เบ้าประกบ ประกบด้านข้างครับพิมพ์เบ้าประกบด้านข้าง พิมพ์เบ้าประกบด้านข้าง เนื้อหาสวย เดี๋ยวเรามาดูเบ้าประกบนะครับประกบด้านข้างประกบยังไงครับ นี่ครับ เนี่ยมีเส้นประกบอยู่ครับนี่ครับ แต่ตะไบเก็บเรียบร้อยนะครับตะไบเก็บเรียบร้อยครับ ตรงนี้ตะไบเก็บเรียบร้อย ใครไม่เคยเข้ามาชมก็ลองมาเข้ามาชมมาดูนะครับ ดูสิครับได้แต่งตะไบซะสวยเลยครับ นี่ครับ สวยครับ ตรงนี้หล่อมาได้คมครับคมสมบูรณ์ นี่ครับมีรอยจานครับมีรอยจานจานใต้ฐานครับ นี่ครับสวยครับ ใครไม่เคยเข้ามาชมก็ลองเข้ามาชมดูนะครับ และเพื่อที่จะได้ไม่ให้พลาดในการรับชมก็กดติดตามนะครับกดติดตาม กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ นี่ครับ เราดูซอกแขนได้สิครับซอกแขนทะลึกนะครับเนี่ย ซอกแขนลึกครับ มีรอยยับรอยย่นตามซอกแขนครับ นี่ครับ เป็นลักษณะพระหล่อนะครับพระหล่อนะพระหล่อองค์นี้ไม่ใช่พระปั๊มครับพระหล่อ แต่ก็มีความคมครับหล่อมาได้คมจีวรนี่ชัดมากเลยครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ น่าจะทันท่านอยู่นะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าออกวัดไหน เพราะท่านออกหลายวัดหลายรุ่นเหลือเกินครับหลวงพ่อเดิม ไอ้เก๊นะไม่เก๊หรอกครับเป็นพระแท้ครับ แต่ไม่ทราบทันท่านหรือเปล่า เพราะท่านออกหลายวัดครับ นี่ครับ แต่ผมดูน่าจะทันท่านอยู่นะครับองค์นี้ ผมเฉพาะพิมพ์ที่ผมเคยลงหนังสือนะครับบ้างก็บอกออกวัดหนองหลวงนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจครับ เพราะท่านออกหลายวัดครับ ก็เลยไม่กล้าฟันธงครับ อย่าลืมนะครับใครเข้ามาชมก็กดติดตามไว้นะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไปนะครับ องค์นี้สวยครับ ออกเนื้อออกเงินนะครับเนี่ย ว่าคัดอัลปาก้าแต่คงไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นพิมพ์เขาเรียกอะไรนะพิมพ์ทองผสมมากกว่านะครับเนี่ย ไม่ทราบว่าแก่ดีบุกหรือแก่เงินครับเนื้อท่านก็เลยออกคล้ายๆอัลปาก้า องค์นี้สวยครับ หล่อไม่ได้คมครับ ใต้ฐานนี่มีเหล็กจานนะครับจานพุทธซ้อนครับพุทธซ้อนอันเป็นรอยจานของหลวงพ่อเดิมประจำองค์หลวงพ่อเดิมครับองค์นี้สวย บ่งบอกว่าเป็นพระแท้ครับองค์นี้ พอเหล่าได้สวยขนาดนี้ไม่มีคำว่าเก๊แล้วครับ นี่ครับ ด้านหลังครับนี่ครับด้านหลังสวยครับด้านข้าง ด้านหน้าอีกทีครับ นี่ครับ สวยครับสวย นี่ครับ เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไปนะครับ คลิปหลวงพ่อเดิมเนี่ยเราก็เอามาให้ชมเรื่อยๆนะครับ องค์นี้สวยครับ องค์นี้สวย มีความคม ของจีวเส้นจีวรนะครับเนี่ยความคมคมมากเลยครับองค์นี้ หล่อได้คมครับ นี่ครับผมก็ยังไม่เคยเห็นแคลมันลงนะครับเนี่ยเนื้อนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อทองผสมแต่นี้ไม่ใช่ครับ แก่เงินครับ แก่เงินและแก่ดีบุกนี่แหละครับ พอดีบุกกับเงินนี่ใกล้เคียงกันครับ สวยครับนี่สวย นะครับ เข้ามาชมแล้วกดติดตามไว้นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปครับ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไปนะครับ เพราะเรายังทยอยลงมาให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับหลวงพ่อเดิม นี่ครับ สวยครับวันนี้สวย อย่าลืมนะครับ เข้ามาชมก็กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไปครับ นี่ครับลองดูใกล้ๆดูใกล้ๆครับใกล้ๆมีรอยเหี่ยวรอยย่นด้วยนะครับเนี่ย รอยเหี่ยวรอยย่น ร่องจีวรท่านนี้คมมากเลยครับเนี่ยร่องจีวรคมครับ ร่องจีวรคมมากครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาครับ ดูเส้นไหปลาร้าท่านครับเนี่ยเส้นบุ๋มครับ เส้นเอ็นคอครับ องค์นี้สวยครับ องค์นี้สวย เนื้อหาจัดจ้าน เอาไปทางแก่เงินนะครับเนี่ยออกทางแก่เงินครับ มีรอยยับรอยย่นนะครับ นี่ครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระหล่อครับ ดูตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับ เรามาดูด้านหลังครับด้านหลัง นี่ครับหลัง ครับเส้นจีวรนี่คมมากครับ หล่อไม่ได้คมกริบเลยครับตรงนี้ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับ ต้องดูด้านหน้าครับ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมปีวัดหนองโพ องค์นี้น่าจะทันท่านนะครับเนี่ย น่าจะทันท่าน เพราะมีรอยจานใต้ฐาน และเนื้อหาก็สมอายุครับ อายุนี่ก็ประมาณ24 กว่าๆน่าจะทันท่านอยู่ครับเนี่ย หลวงพ่อเดิมครับ เนื้อออกกระแสเงินครับตรงนี้ จะว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าก็ไม่ใช่นะอัลปาก้าตรงเนื้อต้องแข็งกว่านี้ครับแต่วันนี้ไม่ใช่ครับ นี่ครับ จริงๆผมชอบสะสมหลวงพ่อเดิมนะแต่ก็ว่า ท่านมีหลายวัดครับ จำวัดไม่ค่อยแม่นนะเพราะว่ามีหลายวัดเหลือเกิน ท่านออกหลายวัดครับแต่วันนี้ถ้าไม่ใช่วัดหนองหลวงก็น่าเป็นวัดหนองโพนะครับนะถ้าผมแบบเดาๆดูนะน่าจะใช่อยู่ น่าจะใช่นะครับตรงนี้ไม่วัดหลวงไม่มีวัดหนองหลวงก็วัดหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพครับมีสองวัดนี่แหละครับตรงนี้ ไม่น่าจะไปออกวัดอื่นนะครับเนี่ยพระพิมพ์นี้เนี่ยผมเคยเห็นนะครับ บางก็ว่าออกวัดหนองหลวงบางก็ว่าออกวัดหนองโพ เลยไม่แน่ใจครับแต่ก็น่าจะทันท่านนะครับตรงนี้ สวยครับตรงนี้สวย บางท่านนี่บางทีเห็นแล้วนะครับนึกว่าเป็นพระปั๊มนะครับแต่ไม่ใช่ครับเป็นพระหล่อครับ เป็นหล่อโบราณครับแต่หล่อได้คมนั่นแหละครับหล่อได้คมมากตรงนี้ หล่อโบราณครับ แต่ท่านหล่อได้สวยครับตรงนี้หล่อได้สวยมาก ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็กดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เอาไว้เตือนนะครับเวลาเราโพสอะไรลงไปเนี่ยจะเตือน ท่านเป็นคนแรกเลยครับแล้วท่านก็ได้เข้ามาชมเป็นคนแรกครับ หลวงพ่อเดิมเนี่ย สวยๆมีไม่กี่องค์ครับ มีไม่กี่องค์ครับบางวัดที่ออกมาเนี่ยบางทีเรายังไม่รู้วัดไหนแต่ดูแล้วเป็นพระแท้ องค์นี้ถ้าไม่วัดหนองหลวงก็วัดหนองโพเนี่ยแหละครับสองวัดนี่แหละครับ พวกหลายวัดครับหลวงพ่อเดิม เข้าเลยใกล้ครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปครับ เพราะเรายังมีหลวงพ่อเดิมมาให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังมีให้ชมอยู่เรื่อยๆ นี่ครับสวยครับ ดูหน้าท่านครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ องค์นี้เคยใส่ตลับคล้องนะครับเนี่ยผมเคยใส่อยู่ แต่พักนี้ผมจะแบบพกมีมีดหมอหลวงพ่อเดิมอยู่ด้วยก็เลยไม่ได้คล้องท่านสักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็อาศัยพกมีดหมอครับมีดหมอหลวงพ่อเดิม เป็นฝักงาด้ามงาครับของผมนี่เป็นมีดสาลิกาครับเล็กๆครับ ก็เลยไม่ค่อยได้พกรูปหล่อสักเท่าไหร่ องค์นี้สวยครับมีความสวยความคมอยู่ในองค์ท่าน โดยเฉพาะจีวรนี่คมมากครับ และตัวหนังสือนี่คำว่าหลวงพ่อเดิมนี่ชัดครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เอาละครับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวพบกันใหม่ครับเดี๋ยวเราจะ มีหลวงพ่อเดิมมาให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ